สวนยางผสมผสานปลูกไม้ตามร่องยางผสมกันไปหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นไม้แดงไม้พยอมไม้พยุงก็มีหมด แต่ว่าวันนี้ รากไม้มันยังไปยังไม่ถึง มันเลยทำให้ฝนตกดินเซาะ ที่มันพัง ร้าวแตกหมดกระจุดกระจาย ถ้าเกิดรากไม้มันแข็งแรงมันก็จะเกี่ยวดินเกาะดินไว้ แต่วันนี้มันยังไม่โตพอที่จะเกาะดิน ดินมันก็ไป พอถ้ามันไปบ่อยๆ นานๆเข้ามันก็จะเป็นเขาเรียก คลองน้ำหรือว่าห้วยหนองคลองบึงนะทุกคน มันก็จะเป็นคลอง มันเริ่มเป็นทีละนิดทีละนิดนะ ปีที่แล้วไม่มีนะทุกคน แต่ปีนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ไอ้ที่เราเคยเอาอันนี้กั้นไว้มันก็ร้าวแตกหมดเลยปูน นี้วันนี้ก็เลยจะเอาต้นลีลาวดีมาปลูกฝังไว้เพื่อให้มันยึดดิน ไม่งั้นที่ดินเราถ้ามันมีการเสียรูปทรงไป มันก็จะน้ำเซาะไปทีละนิดนิดนิด มันก็จะกลายเป็น ถนนพังหรือว่าริมมัน เป็นห้วยเป็นหนองเป็นตาน้ำไปเลยนะทุกคนดินมันก็จะหายไป ถามว่าที่ดินนี้มันมีโฉนด แต่ว่าถ้าดินมันมีห้วยมีหนองเป็นคลองมาแล้วเขาก็จะไม่คิดเป็นโฉนดนะคะ ทุกคนเพอๆมันจะเป็นที่สาธารณะโดยปริยายนะคะ ทุกคน อันนี้จะเล่าประสบการณ์อยู่แปลงหนึ่ง เรามีสวนอีกแปลงหนึ่ง มันคือ เส้นทางเดินร่วมกันในสวน ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นของเทศบาลหรือว่าสวนของ ส่วนรวมนะ แต่ทีนี้ มันเป็นโฉนดของเราแต่ว่า เขาเดินทุกวันทุกวันทุกวันเราจะต้องเสียให้ รัฐให้หลวงไปฟรีๆนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นของที่ สาธารณะไปโดยประโยชน์เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเตือนเพื่อนๆที่ ดูแลเรื่องที่ดินหรือว่าที่ดินมันมีปัญหาก็ต้องแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนเดินในสวนเราถ้าเราจะให้เส้นทางนั้นเป็น ทางที่เป็นสาธารณประโยชน์ส่วนรวม เราก็ต้อง ทำใจและยอมรับนะคะทุกคนวันหนึ่งเราจะเอาคืนขึ้นมา10 ปีนะคะทุกคน มันก็จะมีปัญหาเรื่องชุมชนที่เราอยู่ที่เขาเดินนะคะทุกคนเพราะนั้นการแก้ปัญหาก็ เราต้องทำแต่เนิ่นๆอันนี้ก็เหมือนกันเราเห็นว่า มันเริ่มนะคะทุกคนมันเริ่มจะมีเป็นห้วยเป็นหนองเพราะว่าดูแต่ทุกคน ไม่เคยเห็นมันแบบใหญ่อย่างนี้เลยนะ ความกว้างของมันนะไม่เห็นว่ามันใหญ่แต่ปีนี้มันกว้างมากใหญ่มากเอาต้นอ้อยมาปลูกเนี่ยอ้อยเนี่ยมันจะเป็นตัวยึดดินได้ดีเนาะค่ะทุกคน เราไม่มีต้นอื่นเรามีต้นอ้อยเราก็เลยจะปลูกต้นอ้อยกับต้นลีลาวดีไว้เพื่อให้รากมันเกี่ยวรออีกสักพักหนึ่งรากไม้แดงหรือว่าไม้พยุงที่เราปลูกอยู่ตรงนี้ถ้ามันใหญ่พอมันก็จะมากัน กันน้ำไม่ให้น้ำมันเซาะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ ปีนี้ เริ่มเซาะ ปีหน้าเริ่มกว้าง ปีถัดไปเริ่มเป็นเหว เขาจะเรียกเหว เริ่มจากการเป็นเหวมันก็จะเป็นห้วย เริ่มเป็นห้วยมันก็จะเป็นสาธารณะไปโดยปริยายนะคะทุกคนค่ะ เพราะนั้นเพราะว่าถ้ามันเป็นโฉนดก็จริง แต่ถ้ามันเป็นห้วยเขาก็จะไม่วัดนะ เขาจะไม่คำนวณให้เราเลยนะทุกคน นานๆไปมันก็จะมีปัญหา วันนั้นเรารีบๆแก้ไข วิธีแก้ไขก็ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนในการปลูก
ให้มันเป็นเหวเป็นอะไรเราปลูก กันทะลัก
ลีลาวดีการปลูกต้นอ้อย
น้ำมันท่วม
การ
เดี๋ยวก็จะปลูกทางนี้ด้วย
ฝังไว้เพื่อยึดดินไม่ให้มันถล่มทลายไปมากกว่านี้
เพื่อให้ต้นไม้เราทางนี้ คลองน้ำมาทางนี้
นี่คือสวนเกษตรผสมผสานปลูกนุ่นคลองน้ำมาจากทางนี้แหละค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเลยจะพาทุกคนเดินกลับไปเพื่อ
เสร็จแล้ว เมื่อกี้เราปลูกต้นลีลาวดี
กลับบ้านเลยนะทุกคนเราก็ได้เสียมคอนเสียมไป
แล้วก็ปลูกต้นอ้อย
ก็จะไปดูว่าเนี่ยจากที่ว่าไม้แดง
นี่ต้นไม้แดงเรา
นะ ไม้แดงจากที่ว่าน้ำมันเซาะแล้วมันทำให้ต้นมันเยต้นมัน
ไม้แดงกับมดแดงเนี่ยเขาจะชอบกันนะทุกคน มันกำลังจะมาทำรังนี่
รากมันยังไม่แข็งแรงพอเนาะ
นี่
แล้วก็มันเซาะมันก็จะทำให้ต้นไม้แดงเรานอนไปอย่างนี้
นี่ นี่ไม้แดง ปลูกเมื่อ
นอนยาวๆไปอย่างนี้
3 ปี
ถ้าอีกวันข้างหน้าเราอาจจะตัด
มันลมพัดแล้วมันเยถ้ามันเยมากๆเรา
ต้นไม้แดงออกไปแล้วก็จะให้เหลือกิ่งที่มัน
ถ้ามันยกไม่ได้แล้วนะเราก็จะต้องเอาตัวนี้ไว้ค่ะทุกคนดูไม้แดง
ยืนขึ้นมาตัวนี้เป็น
มดแดงกับไม้แดง
ต้นลำ
มันชอบกันนะ
เป็นต้นลำเนาะถ้าเราไม่ตัดนะคะทุกคน
เราก็ต้องเอาตัวนี้ไว้และเอาตัวนี้ไว้ แล้วก็ตัวนี้
มันเยอย่างนี้
มันจะยืนขึ้นเป็นต้นแม่
ไม้ในวันข้างหน้ามันก็จะไม่มีมูลค่า
ต้นนี้เราก็จะต้องตัดทิ้งวันข้างหน้าเราจะต้องตัดทิ้ง
ถ้าปล่อยตัวนี้ไว้ให้มันเป็นลำแม่ตัวนี้เราก็ไปทำไม้ค้ำได้
อันนี้มดแดงเนี่ยมันจะชอบกับ
เพราะไม้ตัวนี้มันเริ่มจะแข็งแล้วประมาณนี้เนาะคะทุกคน
ไม้แดงนะ นี่ทำรังแล้วค่ะทุกคน ทำรังแล้ว
แล้วก็อยากจะเห็นว่าการที่มีต้นไม้แดงนี้มดแดงก็เยอะนะคะทุกคนในสวนมดแดงเยอะมาก
นี่ นะ ทำรังแล้ว มันแย่ขนาดนี้บางทีมัน
ช่วงหน้าแล้งอะนะทุกคนสวนเราเนี่ยจะเป็นแหล่งมดแดงแล้วก็
ต้นไม้มันจะไม่มี ราคานะเราก็ต้องตัดทิ้งแต่ว่าจะต้องเอากิ่งนี้ไว้
เพื่อนๆจะมาขอมดแดงเนาะเราก็เก็บไม่เป็น
เราต้องมาเลื่อยตรงนี้นะคะทุกคนเลื่อยตรงนี้
เราก็ให้เขาเก็บแล้วก็แบบ
ตัวนี้เราก็จะเอาไปทำไม้ค้ำไม้อะไรพวกนี้ได้
แบ่งกันนะทุกคนปีที่แล้วได้กินไข่มดแดงเยอะมากอะทุกคน
มันก็เป็นไม้ที่ แข็งแกร่งแล้วเพราะว่า 3 ปีมันก็เริ่มแข็งแล้วนะไม้
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เอามาเล่าสู่กันฟังในการทำเกษตรสวนเกษตรที่เราทำนี้
ดูไม้พยุงจ้ะทางนู้น
30 ไร่นะคะทุกคนโน่นสุดสายตา เดินมาก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนไปกลับบ้านพร้อมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีจ้า